สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นงานวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานทอมือบริเวณขวัญนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ นี่นะครับ ทอบริเวณขวัญนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นทรงผมบ๊อบนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ สีของเขาคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ คุณสมบัติของสินค้ารุ่นนี้นะครับ ผลิตจากเส้นผมมนุษย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเส้นผมจริงนะครับ ผมแท้นะครับ สามารถย้อมทำสีได้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดหรือว่าดัดทำเคมีได้เพิ่มเติมเลยนะครับ เส้นผมจริงนะครับ สามารถหนีบไดม้วนไดร้อนได้นะครับ ทำได้เหมือนผมเราเหมือนปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของงานกันนะครับ รอบๆและด้านข้างนะครับ นี่นะครับ วิกผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำรอนเพิ่มเติม หรือว่าเอาไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้ เพื่อให้เข้ารับกับทรงของเรานะครับ ทรงที่เราชอบ ตามสบายนะครับ ถามว่าร้อนไหม ก็มีบ้างนะครับ อากาศเมืองไทย แต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกก็สามารถใส่ได้สบายเลยนะ อายุการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดี ก็ใช้ได้นานนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ